สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ไหมจะพามาทำน้ำลูกยอนะคะ นี่แม่ไหมก็ ล้างลูกยอแล้วจะมาผึ่งไว้ค่ะ ผึ่งในที่ร่มนะคะ ให้ลูกยอแห้ง แห้งโดยไม่โดนแดดนะคะ ไม่ใช่ตากแดดนะ เดี๋ยวแม่ไหมจะพามาทำ สรรพคุณดีมากเลยค่ะเนี่ย อันนี้ที่จริงอะต้องต้องให้ ให้ขาวให้แก่นะคะ ต้องขาวประมาณนี้เลย ขาวประมาณลูกเนี้ยค่ะ ถึงจะทำ ถึงจะดี อันนี้คือพอดีเขาไม่มีอะค่ะ เนี่ยลูกนี้ก็ใช้ได้ เขาก็เลยเก็บ ที่ติดเขียวเล็กน้อยมาให้แม่ใหม่ แม่ใหม่ก็ อ่า พอใช้ได้อยู่ค่ะ ล้างแล้วก็ผึ่งไว้นะคะ จ้าหลังจากที่ว่าเรา ตากแล้วนะคะ ตาก ผึ่งลูกยอให้ สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็มามัดใส่ถุงพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาสุกสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะ เก็บออกอันนี้เหลือสามลูกสุดท้าย เอ๊ะแม่ใหม่ไม่เอาดีกว่านะตอนเนี้ย ว่า นี่ค่ะ ไม่ค่อยดีไม่เป็น มัดอย่างนี้พอ พอเขาสุกแล้วก็ แม่ใหม่จะเก็บใส่ช่องฟรีซค่ะเนี่ย เก็บเลย คือรอลูกอื่นด้วยลูกไหนสุกแล้วก็เก็บใส่ช่องฟรีซตู้เย็นเราค่ะ เพราะว่าการที่เราไปใส่ ช่องฟรีซเย็นจัดเนี้ยก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคอย่างหนึ่งด้วยนะคะ พอได้แล้วก็ ใส่เลย เอามาใส่ เป็นน้ำแข็ง ถ้าถ้าได้กินเย็นๆจะอร่อย ใส่เลย โอ้โหอันนี้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย จะโหลนึงอะ น้ำผึ้งแม่ใหม่ นี่นะ ใส่ โอ้เย็นเลยค่ะ พอเราใส่ นี่เสร็จ ลูกยอเสร็จแล้วก็ใส่น้ำผึ้งเลยค่ะ น้ำผึ้งแท้ กะว่าท่วมลูกยอนะคะ ไม่ท่วมก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาเยอะไปแล้วก็กดกดลงค่ะ เดี๋ยวให้นี่เขาละลาย เราก็กดลงได้ละ เพราะน้ำผึ้งนี้หมดคงขวดหนึ่งคงไม่พอค่ะ ของแม่ไหม น้ำผึ้งป่ายิ่งหายากอยู่ค่ะ เอาไว้ทำอย่างอื่นสักหน่อยหนึ่ง เหลือหน่อยหนึ่งเองค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้แต่สูตรของแม่ไหมเนี่ย แม่ไหมจะทำ กินแค่ สิบสี่วัน แล้วก็ มันกินได้นะคะ เพราะว่าแม่ไหมไม่ ไม่ต้องการเอาน้ำตาลนะ เขาจะ เดี๋ยวแม่ไหมจะเขย่า เขย่าให้น้ำผึ้งเขาเคลือบที่ลูกยอค่ะ ลูกยอที่ ไม่ถึง ไม่โดนน้ำผึ้งเนาะ เราเขย่าให้เขาทั่วๆ ถ้าคือถ้าเกิดว่าเราต้องการกินไวอะค่ะ เราไม่ต้องการทำเยอะเนาะ ทำแค่พอกินไปแล้วก็เนี่ย อย่างแม่ไหม แม่ไหมไม่ชอบทำ ไม่ต้องทำเยอะมากอะค่ะ เพราะว่าการที่เรากินอะไรเนี่ย เรา เราอย่าไปกิน จำเจอยู่อย่างนั้น แบบว่าร่างกายเราก็ต้องการปรับ ปรับร่างกายเราเหมือนกันค่ะ แล้วก็เขย่า เขย่าให้น้ำผึ้งเขา เขาเข้ากันดี แม่ไหมจะเขย่า โอ้ เป็นอันนั้นเลย เนี่ยค่ะ เราจะใส่ไปอีก เพราะว่ารู้สึกว่า ไม่พอ น้ำผึ้งจะน้อยไปหน่อย เขาจะมีสรรพคุณ อ่า ขับโลหิตและดู แล้วก็ขับเลือดลมในร่างกายของเรานะคะ ลูกยอ หมักนะคะ แล้วก็ แก้ปวดตามข้ออย่างเงี้ยค่ะ นี่แม่ไหมหายด้วยสูตรนี้นะ อันนี้เคล็ดลับนะ คือปวดเข่าไหว้พระไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่กินสมุนไพรลูกยอกับเราเนี่ยค่ะ ใส่น้ำผึ้ง อ่า สิบห้าซีซี ตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ได้นะคะ อ่ะ ใคร ใครกะไม่ถูกก็ประมาณสองช้อนแกง สอง สองช้อนแกงเราเนี่ยค่ะ เสียดายนะคะ ต้องเอาให้หมดค่ะ ให้หมด ตอนแรกแม่ไหมว่าจะไว้นะ เขาไม่พอ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เวลาน้ำแข็งจากลูกยอละลายแล้ว เดี๋ยวแม่ไหมจะกดลงค่ะให้เสมอ พอ จริงๆแล้วอาทิตย์หนึ่งก็กินได้แล้วค่ะ กดๆเนี่ยแค่ข้าวหอมเนี่ย ลูกยอข้าวหอม พอเราหมักไว้สามวันนี้ก็เริ่มหอมแล้วนะคะ หอมจะหอมแบบหอมอร่อยอ่ะ ถ้า ถ้าเกิดว่าเราไว้เกิน ไว้นาน อย่างเงี้ยเขาจะเหมือนสาเหล้า เหมือนสาเหล้าเนี่ย อ่า ถ้าเป็นแม่ไหมนะ แม่ไหมจะ จะกินไม่ได้ค่ะ แม่ไหมเป็นโรคกระเพาะไง ถ้ากินไปแล้วจะกัดกระเพาะเลย ถ้า ถ้าใครกินได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโรคกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนมากๆเนี่ย แม่ไหมไม่แนะนำนะ เพราะแม่ไหมเป็นอยู่ แม่ไหมก็จะ กินของเปรี้ยวอย่างเงี้ยไม่ได้เลย กินของเปรี้ยวแม่ไหมก็จะแสบท้อง แสบท้องเป็นเรอเลยอะค่ะ เราเวลาเราเรอจากที่ว่าเรา เราลมเราไม่ดีน่ะ เขาว่าลมอั้นเงี้ยค่ะ แม่ไหมจะเป็นอย่างนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้น อ่า แม่ไหมทำอะไรกิน อ่า เกี่ยวกับพวกสมุนไพรเนี่ย แม่ไหมจะแบบว่าไม่ให้เปรี้ยวค่ะ ก็ ก็ทานได้เลยอย่างเงี้ย สองช้อน แม่ไหมทาน ทานบ่อยนะ แต่ว่า อ่า บางทีก็หาลูกยอไม่ได้มั่ง บางทีก็หาน้ำผึ้งแท้ไม่ได้มั่ง อ่า ถ้าเราใช้น้ำตาลน่ะได้ แต่ว่าเราอ่ะมันจะไม่สรรพคุณดีเหมือนเราใช้น้ำผึ้งอ่ะ เพราะว่าเรา เราไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ เราไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนคนอื่น เราก็จะต้องแบบกินอะไรที่มันมีประโยชน์ก่อน ประโยชน์สูงสุดนะคะ เขาจะมี อ่า ขับโลหิตระดู ขับเลือดลม แล้วก็ อ่า แก้เข่าเสื่อมเนาะ เข่าเสื่อม เพราะว่า อ่า จากปกตินี่แม่ไหมคุกเข่าไหว้พระไม่ได้เลยนะ ถูพื้นเนี่ยก็ไม่ได้เลยนะ แม่ไหมกินติดต่อกันอยู่ อ่า สิบ อยู่ประมาณสักสองอาทิตย์นะคะ คืออันนี้คือแม่ไหมหายมาเป็นหลายปีแล้วนะ เพิ่งจะได้ทำกินอีกรอบนึงอะค่ะ ก็คือ อ่า ไม่พร้อมด้วยน้ำผึ้งแล้วก็ลูกยอเนี่ยค่ะ อันนี้ต้องสั่งเขานะ เขาถึงเอามาให้อะค่ะ แต่ว่าแม่ไหมมาอยู่แถวคลองสี่นี่จะหาง่าย อยู่ที่เดิมนี่หายากค่ะ พอดีประจวบเหมาะได้น้ำผึ้งแม่ไหมก็เลยมาทำดูให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ ก็เป็นประโยชน์เนาะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผักบ้านๆกับแม่ไหมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ